เวลาขับรถไป ลืมปิดเนี่ยบางทีมันก็จะปัดค้างไว้เนี่ยมันก็จะนานหน่อยบางทีไม่ได้สังเกตหรอกนะครับแต่ก็จะได้ยินเสียงฟืดฟาดฟืดฟาดอยู่ด้านหลังนะครับเพื่อนๆบางคนก็กลัวนะครับ Line มาถามพี่ตั้มรถหนูผีสิงบางทีมันก็ใบปัดน้ำฝน ปัดเองนะครับจริงๆลืมปิดใบปัดน้ำฝนด้านหลังนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้นะครับ สวัสดีครับผมพี่ตั้ม TAMIYA นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาบอกฟังก์ชันนะครับในการใช้งานนะครับตัวกระจกแล้วก็ใบปัดน้ำฝนครับนะครับเพื่อนๆมือใหม่หลายคนทักเข้ามาถามว่า เพื่อนๆพี่ตั้มครับรถหนูผีสิงค่ะ มีบางทีก็ดังฟืดฟาดฟืดฟาด ที่กระจกด้านหลังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นไม่กล้ามอง พี่ตั้มลองวิเคราะห์ให้หนูหน่อยนะครับผมก็ลองให้เขาถ่ายคลิปมาครับก็รู้ว่าเป็นใบปัดน้ำฝนนั่นเองนะครับ นักเรียนนะครับลืมปิดใบปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับขับรถไปกลางคืนพอไปดังฟืดฟ้าก็กลัวนะครับ <laughs> นะครับที่แท้ลืมปิดใบปัดน้ำฝนนะครับ ผมก็เลยทำคลิปมาแจ้งนะครับให้เพื่อนๆรู้นะครับคนไหนยังไม่รู้นะลองดูคลิปนี้ครับจะได้รู้เป็นแนวทางเวลาไปเจอสถานการณ์จริงไปเจอของจริงจะได้รู้ว่าอ๋อนะครับขับรถมาฝนตกหนักจะต้องทำยังไงอะไรยังไงนะครับแล้วก็รวมถึงการใช้งานของกระจกมองข้างที่ การใช้งานกระจกมองข้างขึ้นลงในการปรับนะครับ ลองดูครับน่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆในการใช้งานในชีวิตจริงนะครับไปดูกันครับแต่ก่อนที่จะไปดูครับฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดแล้วใช่ไหมครับถ้ากดแล้วไปดูกันครับไป อย่างแรกนะครับอย่างแรกก็คือที่พักเท้าครับนะครับ มือใหม่ที่ผมสอนขับรถส่วนใหญ่นะครับก็จะวางเท้าแบบนี้นะครับวางเท้าแบบนี้เลย วางเท้าแบบนี้นะครับเท้าขวาเหยียบ คันเร่งกับเบรกใช่ไหมเท้าซ้ายก็จะวางอยู่แบบนี้นะครับผมสังเกตเห็นหลายท่านแล้วนะครับจริงๆรถเกือบทุกคันมีฟังก์ชันหนึ่งที่มือใหม่ยังไม่ทราบนะครับนั่นคือตรงนี้ครับเพื่อนๆเห็นไหม ตรงนี้เขาไว้ทำอะไรครับพี่ตั้มครับเขาเอาไว้พักเท้าฝั่งซ้ายครับแบบนี้นะครับวางแบบนี้นะครับ เวลาเราขับรถเนี่ยนะครับผมเห็นประจำเพื่อนๆมือใหม่นะครับวางเท้าแบบนี้นะครับบางทีเราขยับ เท้าฝั่งขวาเนี่ยบางทีมันก็ไม่ถนัดอะไรอย่างนี้นะครับไม่ถนัด พอเพื่อนๆไม่รู้ว่ามันมีฟังก์ชันนี้ครับ มันก็ไม่เชิงว่าฟังก์ชันหรอกมันก็เป็นเครื่องอำนวยความสะดวกครับเวลาเราขับรถเนี่ยมันเวลาเราวางเท้าเวลาเราจิกโค้งหมุนพวงมาลัยเนี่ยนะครับเท้าฝั่งซ้ายเนี่ยเราก็จะจิกพื้นนะครับ ใช้ปลายเท้านี่กดพื้นช่วยยันนะครับช่วยยันร่างกายเรา เวลาเราเท้ายันตรงเนี้ยนะครับใช้ปลายเท้าเนี่ยนะครับยันตรงที่พักเท้าเนี่ย มันจะทำให้เรานะครับหมุนพวงมาลัยได้ถนัดมากขึ้นดีมากขึ้นนะครับเวลาเข้าโค้งบางทีเรามีความรู้สึกว่าเหมือนจะหลุดโค้งนะครับนะครับเราก็ใช้เท้าตรงนี้ยันแล้วก็ดึงพวงมาลัยช่วยมันจะมี แรงในการดึงพวงมาลัยเพิ่มขึ้นนะครับนี่คือ สิ่งอำนวยความสะดวกสิ่งแรกที่เพื่อนๆมือใหม่บางทียังไม่ทราบนะครับผม ต่อมาครับ ฟังก์ชันที่2นะครับที่เพื่อนๆบางคนอาจจะไม่ทราบนะครับนั่นก็คือ ปุ่มเปิดกระจกลดกระจกนะครับ เพื่อนๆลองสังเกตรถเพื่อนๆดูนะครับ บางคนอาจจะไม่เหมือนผมนะ ของผมเนี่ยนะครับที่เปิดกระจกนะครับ ก็จะมีรูปตัว A นะครับ อยู่ในรูปกระจกเนี่ยทั้ง 4 บานเลย นั่นหมายความว่า กระจกใบนี้นะครับ สามารถเปิดปิดแบบอัตโนมัติได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีแค่บานเดียวนะครับ อันนี้ไม่มีฝั่งนี้ไม่มีก็แสดงว่าอันนี้เป็นกระจกบานเดียวที่เป็น automatic นอกนั้นก็จะเป็นกระจกแบบธรรมดานะครับ แล้วมันแตกต่างกันยังไงครับพี่ตั้มครับ แตกต่างแบบนี้ครับก็คือกระจก automatic มันจะมี 2 แบบก็คือเราสามารถลดลงนะครับลดกระจกลงแบบ ที่เราต้องการได้นะ ก็คือว่าเวลาลดกระจกมาเนี่ยนะครับให้สามารถลดลงมาประมาณนี้ก็ได้นะครับลดลงมาประมาณนี้ก็ได้ แล้วแต่เราชอบเลยนะครับ หรือเราจะลดลงมาสุดก็ได้นะครับ มันสะดวกยังไงครับ เดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยวผมทำให้เพื่อนดูนะครับ เวลาเราขับรถเนี่ยเรา จะไปจ่ายบิลค่าทางด่วนใช่ไหมเขาจะมีป้อมเราขับรถมาปุ๊บมีป้อมทางฝั่งขวา เราก็ต้องเลื่อนกระจกลงนะครับ เราแค่กดลงครับ วิธีการกดนะครับแบบ automatic นะ กดลงให้สุดเลยครับ กดลงให้สุดปุ๊บแล้วปล่อยนะครับเดี๋ยวกระจกมันจะลงมาขอดูนะครับ ผมจะกดลงให้สุดนะปุ๊บนะครับ แล้วปล่อย กระจกมันก็จะเลื่อนลงมาแบบนี้ครับ เวลาดึงขึ้นนะครับเราก็งัดขึ้นมางัดขึ้นแบบสุดๆเลยนะ งัดขึ้นแบบดันดันดันขึ้นมาแบบสุดเลย ดันราคาไว้นิดนึงครับ นะครับ แล้วปล่อย มันจะขึ้นเองโดยอัตโนมัติ แต่ถ้าเราต้องการนะครับ เราต้องการนะ ให้มันลงมาตามที่เราต้องการนะครับ โดยที่ไม่ต้องลงสุดนะครับ เรากดปุ่มลง แต่ไม่ต้องกดสุดนะ กดลงนิดเดียวครับ นี่ครับ เนี่ยพอกดปุ๊บกดแล้วปล่อยนะ เดี๋ยวผมทำให้เพื่อนเพื่อนดูนะ เนี่ยกดแล้วปล่อยนะครับ มันก็จะลงมาแบบนี้นะครับ แบบนี้ตามที่เราต้องการเลยนะครับ ถ้าเราต้องการ กดลงนะครับ โดยที่ให้ลงค้างไว้นะครับ เรา กดลงเนี่ย แต่ไม่ต้องกดสุดนะ แต่กดลงค้างไว้ครับดูนะ แบบนี้แล้วปล่อยกดลงค้างไว้ปุ๊บแล้วปล่อยเนี่ยมันก็จะลงฟืดลงมาตามที่เราต้องการนะครับ ถ้าเราต้องการดึงขึ้นนะครับ แบบไม่ต้อง automatic นะ ดึงขึ้นไม่ต้องสุดครับแต่ค้างไว้ปุ๊บ เนี่ยเราปล่อยก็จะประมาณนี้ นี่คือวิธีการใช้งานกระจกมองข้างนะครับ ที่เป็นออโต้นะ นะครับ ถ้าเป็นรถเพื่อนๆมีคำว่าตัว A เนี่ยอยู่ข้างเดียวทางฝั่งไหนนะครับ อันนี้คือฝั่งขวาด้านหน้า ฝั่งซ้ายด้านหน้า อันนี้ก็คือกระจกฝั่งนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ด้านหลังก็คือกระจกด้านหลังฝั่งขวากระจกด้านหลังฝั่งซ้ายนะครับรถบางคันก็จะมีแค่ตัว A อันเดียว บางคันก็จะมีตัว A คู่หน้านะครับ บางคันก็จะมีตัว A ทั้ง 4 บานเลย เพื่อนๆก็ลองนำไปใช้ดูครับ นี่คือฟังก์ชันที่เพื่อนๆสามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตจริงนะครับ ต่อมาครับเป็นการ ทำงานของกระจกการพับกระจกนะครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูว่ารถเพื่อนๆมีฟังก์ชันนี้ไหมนะครับนี่คือฟังก์ชันที่ผมจะพูดถึงนะครับ จะมี 3 ส่วนก็คือกระจกมองข้างนะครับ ค้างไว้เวลาเราล็อกรถเนี่ยมันจะไม่พับนะครับ ส่วนที่ 2 ตัว A ก็คือ automatic นะครับ เวลาเราล็อกรถ กระจกมองข้างมันก็จะพับเองโดยอัตโนมัติ ถ้าเราปลดล็อกรถกระจกมองข้างก็จะกางออกมาเองโดยอัตโนมัตินะครับ ส่วนนี้นะครับ ก็จะเป็นการบังคับให้รถนะครับพับกระจกมองข้างนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าการใช้งานใช้ยังไงนะครับ การใช้งานกระจกมองข้างนะครับ ถ้าเรากดนะครับมันจะมีปุ่มมันจะเป็นระนาบอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นระนาบ แบบนี้ไม่พับหน้านะครับ ไม่พับหลัง ก็แสดงว่า ก็คือเป็น automatic นะครับทีนี้ ผมจะเลือกแบบแรกก่อนนั่นก็คือ ถ้าเราเลือกแบบแรกปุ๊บเวลาเราล็อกรถกระจกมองข้างมันจะไม่พับนะครับมาดูกันครับ ตอนนี้นะครับรถผมสตาร์ทอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการดับเครื่องนะ ตอนนี้กระจกมองข้าง ทำงานปกติกางออกมาปกตินะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะทำการดับเครื่องยนต์นะครับปุ๊บ ดับเครื่องยนต์เสร็จแล้วนะครับ ผมจะทำการล็อกรถด้วยรีโมทนะครับ ถ้าผมอยู่ด้านนอก ผมก็จะมีปุ่มกดตรงมือจับ แต่ตอนนี้ผมอยู่ในรถผมต้องใช้รีโมทนะครับผมกดล็อกนะ ปุ๊บเห็นไหมครับ กระจกมองข้างไม่พับครับ กระจกมองข้างไหมครับ มันก็จะค้างไว้แบบนี้เลยนะครับ เวลาเราจอดรถใช่ไหมครับเราจอดรถปุ๊บ เราจอดรถรอใครข้างถนนนะครับ บางทีเราต้องการมองกระจกมองข้าง เพื่อดูว่าญาติที่เดินมาด้านหลังเนี่ยเขาเดินมา หรือยังหรือว่าจะได้มองเห็นเงี้ยนะครับ เราก็สามารถดูกระจกมองข้างได้โดยที่เราไม่ต้องพับกระจกก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเรากดล็อกปุ๊บเนี่ยถ้าเป็นออโต้มันจะพับเลย จริงๆไหมเดี๋ยวเราไปดูแบบออโต้กันครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ขออนุญาตนะครับ เปลี่ยนกลับมาใช้ฟังก์ชันเดิมก่อนเป็นออโต้นะครับทีนี้ผมจะทำการปลดล็อกรถนะ ปลดล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการสตาร์ทรถนะครับ เราจะมา test แบบออโต้กันครับ ขออนุญาตนะครับ ทีนี้นะครับ เราเมื่อเราปรับเป็น automatic แล้วใช่ไหมเราปรับเป็น automatic แล้ว ทีนี้ เราก็มาดูกันครับว่าถ้าเราล็อกรถกระจกมองข้างนะครับ มันจะพับเองไหมมาดูครับ ถ้าผมอยู่ด้านนอกผมก็จะกดสวิตช์ข้างประตูนะครับ แต่ตอนนี้ผมอยู่ในรถผมจะใช้วิธีการกดแบบใช้รีโมทกดนะครับ ดูซิว่ามันจะพับไหมนะครับ ดูนะครับปึ๊บ นี่คือ เราเลือกตรงฟังก์ชันที่เป็นออโต้ตัว A นะครับ มันก็จะพับเองโดยอัตโนมัติ ถ้าเราปลดล็อก ปึ๊บ มันก็จะกางเองโดยอัตโนมัติ แบบนี้ครับผม นี่ก็คือวิธีการ ใช้ กระจกมองข้างนะครับ ฟังก์ชันที่เขาแถมมาให้รถเพื่อนๆมีไหม ถ้ามีอย่าลืมใช้นะครับผม ทีนี้ในส่วนของ อันล่างสุดเลย บังคับให้พับกระจก มันทำยังไงนะครับ เรามาดูวิธีการใช้งานกันครับแต่ก่อนอื่นผมต้องขออนุญาตสตาร์ทรถก่อนนะครับเท้าเหยียบเบรกครับ กดปุ่ม Push Start กดปุ่ม Push Start เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ เราจะมาเลือกฟังก์ชันกันนะครับ ฟังก์ชันนี้นะครับเนี่ยตรงนี้นะครับจะเป็นการบังคับให้กระจกมองข้างพับนะครับ เราจะใช้ก็ต่อเมื่อนะครับ เราขับรถมาปุ๊บขับรถมารถติดๆเลย รถข้างๆก็จอดเบียดแล้วเกินมอเตอร์ไซค์ก็เบียดเข้ามาครับมอเตอร์ไซค์เบียดเข้ามาไปไม่ได้ก็พยายามจะไปอย่างนั้นแหละพยายามจะไปพยายามจะไปเบียดเข้ามา ติดกระจกมองข้างเราก็จะบิดเขาก็บิดซ้ายบิดขวาบิดพวงมาลัยเขานะเพื่อจะเบียดไปให้ได้นะครับ เราเห็นแล้วถ้าเกิดขืนปล่อยไว้อย่างนี้เขาเบียดกระจกมองข้างเราแน่นอน อาจจะมีรอย อาจจะทำให้กระจกมองข้างเราแตกหรือว่าเป็นรอยครูดนะครับหรือว่ากระจกมองข้างพับไปด้านหน้าเลย อย่างเงี้ยเราก็สงสารรถใช่ไหมนะครับ นี่เลยครับเราก็ใช้ฟังก์ชันนี้เลยนะ กดปุ่มปุ๊บกระจกมองข้างมันจะพับทั้งที่รถเราสตาร์ทอยู่นะครับดูนะครับ เดี๋ยวผมจะกดนะ ตรงปุ่มนี้นะครับเดี๋ยวผมค้างไว้ก่อนปุ๊บแล้วผมจะกดนะ ดูนะครับ1 2 3กดปุ๊บ มันจะพับเองโดยอัตโนมัตินะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะ ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาครับ มันจะพับเองโดยอัตโนมัติ พอมันพับปุ๊บมอเตอร์ไซค์เขาผ่านไปได้เขาก็จะผ่านไปนะครับ พอผ่านไปปุ๊บนะครับ เราก็กดนะครับด้านหน้านะ เพื่อให้มันเป็นระนาบนะครับ ผมก็จะกดฝั่งนี้ปุ๊บให้มันเป็นระนาบนะครับ ปุ๊บ มันก็จะกางออกเมื่อมอเตอร์ไซค์เข้าไปแล้วมันก็จะกางออก แบบนี้นะครับนี่คือฟังก์ชันที่เพื่อนๆจะต้องรู้และต้องใช้งานให้เป็นนะครับผม เพื่อนๆก็สามารถนำไปใช้ งานจริงได้ในชีวิตจริงได้ด้วยนะ ลองนำไปใช้ดูครับ ถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้ลองนำเทคนิคนี้ไปใช้นะครับผม ต่อมาครับเป็นการใช้งานก้านปัดน้ำฝนนะ เพื่อนๆหลายคนมือใหม่เนี่ยได้รถมายังไม่รู้นะครับ รถเก๋งนะครับ จะไม่มีใบปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับ แต่ถ้าเป็นรถ 5 ประตูส่วนใหญ่จะมีใบปัดน้ำฝนด้านหลัง วิธีการใช้งานยังไงในการใช้การ ใบปัดน้ำฝนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับนะครับ การใช้งานใบปัดน้ำฝนจะอยู่ทางฝั่งซ้ายของรถนะครับ ถ้าเป็นรถญี่ปุ่นนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ การใช้งานใบปัดน้ำฝนนะครับ วิธีการใช้งานปัดน้ำฝนนะครับก็คือ ดันขึ้น ใบปัดน้ำฝนก็จะทำงาน1ครั้งนะครับ เพื่อนๆอันนี้เพื่อนๆรู้แล้วใช่ไหมครับปึ๊บปล่อย มันก็จะปัดแบบนี้นะครับ ถ้า การดันขึ้นเนี่ยมันก็จะดันขึ้นแค่ครั้งเดียว กดครั้งเดียวปึ๊บ กดขึ้นครั้งเดียวปึ๊บทำงานครั้งเดียว นะครับดันขึ้นแล้วปล่อยนะครับแต่ถ้าเราต้องการให้ทำงานต่อเนื่องก็ต้องกดลง1ครั้งครับ ไปฝั่งตรงข้ามนะครับกดลงปุ๊บ แล้วมันจะหมุนนะครับขอโทษครับผมดึงหน่วงไว้นะครับ <laughs> นี่ครับมันก็จะทำงาน automatic ไปเรื่อยๆนะครับ บางคันมีปุ่มหน่วงครับนี่คือปุ่มหน่วงนะครับถ้าเราบิดลงปุ๊บหนึ่งจังหวะนะครับมันก็จะช้าลงเรื่อยๆนะครับ นี่ครับมันก็จะช้าลงเรื่อยๆถ้าเราบิดลงอีกครั้งหนึ่งปุ๊บ ความหน่วงจะอยู่ประมาณสัก3ครั้งมั้งเนี่ยเริ่มช้าลงแล้วนะครับแต่ก็ยังปัดอยู่นะช้าลงนะครับผมจะบิดลงสุดปุ๊บอันนี้สุดแล้วนะ มันก็จะหน่วงนานหน่อย อันนี้ไว้สำหรับฝนตกปล่อยๆนะครับฝนตก ตกแบบ ตกไม่เยอะตกนิดเดียวตกปล่อยๆแบบนี้ครับมันก็ยังปัดอยู่แต่มันจะปัดช้าหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับกลับคืนปุ๊บหมุนคืนไปเป็นปกติมันก็จะปัดแบบปกติ ทีนี้เลเวล2นะครับเราดึงลงมาครับมันก็จะปัดเร็วขึ้นนะครับดึงลงมาด้านล่างครับอีกหนึ่งครั้งครับ ปุ๊บ ทีนี้หมุนเร็วขึ้นแล้วนะครับการปัดมันจะมี3เลเวลนะครับดึงลงอีกครั้งหนึ่งครับ ล่างสุดเลย นี่หมุนเร็วขึ้นแล้วครับอันนี้ฝนตกหนักๆเลยก็จะหมุนเร็วขึ้นแบบนี้นะครับ ขออนุญาตปิดก่อนนะครับปึ๊บปึ๊บ นะครับขออนุญาตปิดก่อน ทีนี้ต่อมาครับ เพื่อนๆรู้ไหมว่าเรามีน้ำฉีดกระจกด้วยใช้ยังไงครับนะครับวิธีใช้งานการฉีดกระจกด้านหน้านะครับเราจะดึงก้าน น้ำฝนเข้าหาตัวเองนะครับดึงเข้าหาตัวเองอย่างนี้ค้างไว้แล้วน้ำจะฉีดนะครับดูนะครับปึ๊บนี่ครับน้ำฉีดกดค้างไว้นะครับกดค้างไว้นะครับแล้วก็จะฉีดนะครับ มันจะทำงานจนกว่าเราจะปล่อยนะเราทำงานจนกว่าจะปล่อยพอเราปล่อยปุ๊บนะครับ พอเราปล่อยปุ๊บมันก็จะปัดประมาณ 2-3 ครั้งน้ำพอเราปล่อยปุ๊บน้ำหยุดฉีดแต่มันก็จะยังคงปัดอยู่ 2-3 ครั้งแค่นั้นเองนะครับพี่ตั้มครับแล้วด้านหลังล่ะครับด้านหลังเนี่ยเราจะทำยังไงครับด้านหลังเราทำเหมือนกัน เพียงแต่ว่าดันไปฝั่งตรงข้ามเมื่อกี้เราดันเข้าหาตัวเองใช่ไหมต่อไปถ้าเราทำด้านหลังนะครับเราก็ต้องดันไปด้านหน้าครับเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูนะผมจะดันไปด้านหน้านะครับเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะครับผมดันไปด้านหน้าครับปึ๊บ นี่ครับ น้ำก็จะลงมาแล้วก็จะปัดอันนี้ผมดันค้างไว้นะนี่ครับผมดันค้างไว้นะครับเนี่ยผมดันค้างไว้เลยนะครับ เห็นไหมครับทีนี้ผมจะปล่อยนะครับพอผมปล่อยปุ๊บน้ำจะหยุดฉีดแต่ว่าไอ้ตัวใบปัดน้ำฝนก็ยังปัดอยู่ประมาณ 2-3 ครั้งนะดูนะครับผมจะปล่อยนะครับ1 2 3ปล่อยครับปุ๊บน้ำหยุดฉีดแต่ใบปัดยังปัดอยู่ แบบนี้ครับผมนี่คือการฉีดน้ำด้านหลังนะครับสำหรับรถ5ประตูนะครับพี่ตั้มครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการฉีดน้ำเราจะทำยังไงครับ ถ้าเราไม่ต้องการฉีดน้ำนะนี่ครับตรงนี้เลยอยู่ด้านนอกครับ เราก็บิดนะครับ บิดชิมครีมจุ่มนมไม่ใช่ครับพี่ตั้มแม่จะมาตลกครับนะครับ การบิดก็คือมันจะมี2เลเวลนะครับบิดด้านหลังนะก็คือบิด1ครั้งปุ๊บหมุนช้าหน่อยพอบิดครั้งที่2ปุ๊บมันก็จะหมุนเร็วหน่อย บิดแบบไหนครับบิดแบบนี้ครับเนี่ยแบบนี้ครับ ถ้าต้องการให้เร็วขึ้นบิดเพิ่มแบบนี้ครับนะครับเดี๋ยวผมทำให้เพื่อนๆดูนะ ผมบิดนะครับ ปุ๊บผมบิดนะผมบิดตรงนี้นะ ปุ๊บบิดนะครับเห็นไหมครับ กระจกมองข้างเอ้ยไม่ใช่กระจกมองข้างสิกระจกด้านหลังนะครับก็จะถูกใบปัดน้ำฝนปัด1ครั้งนะครับมันจะช้าหน่อยถ้าบิดครั้งเดียวมันก็จะช้าหน่อยนะครับ แต่มันจะบิดแบบอัตโนมัตินะเพื่อนๆขับรถก็ต้องระวังดีๆเวลาขับรถไปบิดลืมปิดเนี่ยบางทีมันก็จะปัดค้างไว้เนี่ยมันก็จะนานหน่อยบางทีไม่ได้สังเกตหรอกนะครับแต่ก็จะได้ยินเสียงฟืดฟาดฟืดฟาดอยู่ด้านหลังนะครับเพื่อนๆบางคนก็กลัวนะครับ Line มาถามพี่ตั้ม รถหนูผีสิงบางทีมันก็ใบปัดน้ำฝน ปัดเองนะครับจริงๆลืมที่ปิด ลืมปิดใบปัดน้ำฝนด้านหลังนั่นเองนะครับทีนี้นะครับผมจะบิดตอนนี้ผมบิดอยู่1เลเวลใช่ไหมผมบิดอีกครั้งหนึ่งครับ ปึ๊บตัวนี้เป็นเลเวล2นะ คราวนี้มันก็จะปัดเร็วขึ้นครับปื๊ดปาดปื๊ดปาดแบบนี้ครับ นี่คือปัดน้ำฝนนะครับโดยที่เราไม่ต้องฉีดน้ำนะครับ เราขับรถไปเนี่ยบางทีเราต้องการดูกระจกมองหลัง ฝนมันตกหนักเราก็อยากปัดน้ำฝนนะครับนี่ก็คือใช้งานแบบนี้เลยนะครับนี่ก็คือวิธีการใช้งานเวลาปิดก็หมุนกลับขึ้นมาครับปึ๊บปึ๊บ กลับมาที่ off เหมือนเดิมนะครับทีนี้ มันก็จะปิดแล้วนะครับนี่ก็คือการใช้งานใบปัดน้ำฝนนั่นเองนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยบางทีเพื่อนๆมือใหม่อาจจะยังไม่ทราบก็ รู้ไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับก็เป็นฟังก์ชันนะครับพื้นฐานทั่วไปแต่มือใหม่บางท่านยังไม่ทราบก็ นำมาอธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจได้ดีมากขึ้นนะถ้าเพื่อนๆคนไหนแล้วรู้แล้วนะครับแม่พี่ตั้มครับข้อนี้ผมทราบนานเลยครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็มีบางคนที่ยังไม่ทราบนะก็ทำเผื่อมาไว้ให้สำหรับมือใหม่ใครที่ยังไม่ทราบก็ดูไว้เป็นแนวทางดูไว้เป็น ประสบการณ์นะครับไปเจอสถานการณ์จริงจะได้ไม่ตกใจจะได้ปรับตัวถูกนะครับผม ก็ลองไปดูนะครับรถเพื่อนๆมีฟังก์ชันแบบนี้ไหมถ้ามีก็คอมเมนต์บอกผมด้วยว่าเคยโป๊ะแตกอะไรบ้างนะครับผมก็เคยโป๊ะแตกเหมือนกันนะตอนได้มาใหม่ๆเนี่ยนะครับ ฉีดน้ำกระจกหลังฉีดไม่เป็นครับต้องโทรถามเซลล์เลยนะ <laughs> นะครับก็ประมาณนั้นนะครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากเพื่อนกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆอยากสอบถามเพิ่มเติมแนะนำเพิ่มเติมพี่ตั้มครับมีฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งที่พี่ตั้มยังไม่รีวิวเลยคือฟังก์ชันนี้ก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะผมจะได้รู้ว่ามีฟังก์ชันไหนที่ผมยังไม่ได้ทำรีวิวนะครับเพื่อนๆอยากรู้อันไหนบ้างก็คอมเมนต์บอกผมด้วยละกันนะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนที่อยากสอบถามนะครับว่าพี่ตั้มครับพี่ตั้ม เรื่องปัญหาถอยเข้าซองทำยังไงขับรถออกถนนใหญ่ทำยังไงเลี้ยวทำยังไงนะครับ ผมมี Facebook กลุ่มครับเพื่อนๆสามารถจอยเข้ามาได้เลยนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนี้ครับกดปุ๊บมันจะขึ้นมาหน้า Facebook กลุ่มครับ หน้าปกแบบนี้ครับกดจอยเข้ามาได้เลยนะครับ เมื่อเพื่อนๆเจอหน้าปกแบบนี้ก็กดปุ่มจอยหรือกดปุ่มเข้าร่วมเข้ามาได้เลยนะครับรอผมอนุมัติสักแป๊บหนึ่งนะครับรอแป๊บหนึ่งไม่เกิน1วันครับเดี๋ยวผมอนุมัติก็เข้ามาทักทายเข้ามาสอบถามเข้ามาไล่ดูกระทู้เพื่อนๆได้เลยนะครับผมส่วนเพื่อนๆคนไหนอยากเรียนขับรถกับพี่ตั้มนะครับแม่พี่ตั้มครับผมอยู่แถวปริมณฑลน่ะไกลออกมาจากกรุงเทพหน่อยนึงพี่ตั้มรับสอนด้วยไหมนะครับก็ทัก Line เข้ามาได้เลยนะครับใครที่ยัง ไม่กล้านะครับไม่เป็นไรนะพี่ตั้มไม่กัดนะครับทักเข้ามาได้เลยนะครับผมส่วนเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาเจอคลิปนี้เป็นคลิปแรกว่าโอ้พี่ตั้มครับเยี่ยมมากๆเลยครับชอบการรีวิวแบบนี้ครับชอบการแนะนำฟังก์ชันใช้งานแบบนี้ครับนะถ้าเพื่อนๆชอบนะครับหรือว่าเพิ่งมาดูช่องผมเป็นครั้งแรกก็ฝากเพื่อนนะครับกดไลค์ Subscribe ไม่ใช่สิกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับก็จะเป็นการแจ้งเตือนนะเมื่อมีคลิปใหม่ๆเข้ามาเพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดทริคเด็ดๆเคล็ดลับดีๆครับสำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วละครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ ไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับ